โอเคนะครับผม
อืม
นี่จะมาหาทองสุ่มแจ็คพอตกันนะครับ เมื่อกี้สุ่มไปประมาณ ห้าร้อย สองร้อยถึงห้าร้อยกว่าเพชรนะครับ
อืม
มาดูว่าจะได้
โอ้โห
เท่าไหร่กันนะครับ
พวกราชาวดีกูนี่มึงมาทำไม กูไม่ใช้เลย
ชื่อ นี่ บี นะ นี่หนึ่งแสนนะฮะ หนึ่งแสน
เดี๋ยวดิ
อันนี้สามล้านนะครับผม เฮ้ย อะไรอ่ะ ปลาบินได้ โอ้ ปลาบิน มาดูปลานะฮะวันนี้ <laughs> นี่อยู่บนเกาะอยู่เลย
ใช่ฉันต้องการ
ห้าหมื่น อันนี้หนึ่งล้านนะครับผม คุ้มเลยครับผมสำหรับการจับเนี่ยเจ็ดล้าน
นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ
อย่าพูดแซงดีกำลังอ่านคลิปอยู่เลย
ไม่รู้ว่า
<laughs> เจ็ดล้านนะ ยังไม่ได้สิบล้านเลย คนจีนก็พูดเยอะอยู่แล้ว
อะไร
เป้อีกพูดเยอะอีก เย่ห้าล้านใบที่หนึ่ง นี่ห้าหมื่นนะ
อืม
หนึ่งแสน ห้าล้านใบที่สอง แคสเกมข้างๆคนจีนด้วยนะครับวันนี้ โอ้โห ชุ่งชิงชุ่งชิงกันเลย นี่อะไรอ่ะ ปีก เอาหมดแล้วเหรอ
ยกให้ฝรั่งนั่งไหม มึงไปนั่งข้างอ้วนไหมอ้วนไปนั่งข้างฝรั่ง
ไป
อืม มานั่งข้างอ้วนไหม
มาดิ เย่นี่ห้าล้านใบที่สามนะฮะ คือแบบ ใครอยากได้ทองเยอะๆก็อีเวนต์นี้เลยนะ แนะนำเลยด่วนเลยนะครับ มันแจกง่ายมาก นี่ห้าล้านแหละ เป็นยี่สิบล้านแล้วมั้งเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับผม นี่อะไรอ่ะ ตอนนี้มีสิบเจ็ดล้านนะครับ จะขายเลย ล่าสุด ชึบชึบ อืมรวยเลยอะ ตุนไว้ก่อนนะครับ ต้องตุนทองนะ อีเวนต์ข้างหน้านี่ใช้ทองเยอะแน่นอน ถ้ามันแจกอย่างนี้
ร้อนมากใช่ไหมคิดซะว่าเหมือนนั่งอยู่ในมอขอลมเย็นๆ
โอเครับเลยละกัน สามสิบเจ็ดกว่าล้าน สามสิบเอ็ดล้าน
ไม่เย็นเลยพักเนี่ยลมมันเย็นเย็น
โอ้
คนเยอะ
รวยแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะมาตามล่าหาสิบล้านกันต่อ บ๊ายบาย อีอี
ที่กูกลัว